สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ ทุกคนเห็นช็อตเมื่อกี้ไหม ROV แม่งโคตรค้าง โอ้ค้างอีกแล้ว จะว่าตายขนาดแบบ iPad สเปคแรงขนาดนี้ยังค้างนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็มาอยู่กับฮีโร่นะคะที่ rework มาใหม่สำหรับตัว Azzen'ka นะคะ ถามว่าปรับทำไมให้เป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือปรับมาขาย skin เอลซ่านะคะทุกคน ว้าว วิเศษมากนะคะ เออ เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมี collab กับอนิเมะเรื่องใหม่อีกนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับ Azzen'ka นะคะ rework มาทั้งตัวฮีโร่แล้วก็ทั้ง skill เลยนะคะ นี่ก็มาอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาสอนรับฮีโร่แล้วก็ skin Azzen'ka ฟรีนะคะทุกคนอ่ะมาตรงนี้นะคะเป็นกิจกรรมแสงและเงาเนาะมาทำภารกิจนะคะนี้ก็ทำภารกิจครบแล้วก็รับกันไปเลยนะคะ จะมีให้เลือกฮีโร่มีอ่ามี skin อ่าแล้ว
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
ก็อะไรก็เลือกไปนะคะ คือใครที่ยังไม่ได้รับนะคะ เราแนะนำว่าให้เลือกเป็น Azzen'ka skin Sweet Spin ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็น skin ค่อนข้างที่จะหายากเนาะ แต่เรามีครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็แม่งรับลูกแก้วไปแล้วกัน ว้าว นี่อะอะไรวะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาตรงนี้จะเป็นคนสำหรับคนที่ยังไม่มีฮีโร่นะคะ ทุกคน ก็มาเล่นตรงนี้ มันไม่มีให้ปิดเสียงหรอวะ แม่ง อ่ะ มากดรับตรงนี้ไปนะคะ ทุกคนก็เก็บสะสมนาฬิกาทรายเอาไปแบบแลกเปลี่ยนนะคะ จะมีเป็นท่าเต้น Azzen'ka รูปโปรไฟล์ แล้วก็จะมีบัตรเช่าประมาณนี้นะ ทุกคนก็มาเล่นกิจกรรมเก็บเอาไปนะ จะมีเช็คข้อมูล Azzen'ka ทดลองอะไรก็แม่งก็เล่นไปอ่านนะคะ ตามนี้ ก็หลักๆก็คือให้เราอะเล่น Azzen'ka นั่นแหละทุกคน แล้วก็ถ้าเราแชร์นะคะ เราก็จะได้สิบอ่ะสิบอันแชร์ไปเลยนะคะ แชร์ไปเลยก็ได้ อ่ะ ตอนนี้ก็แชร์เรียบร้อยได้นาฬิกาทรายมา สิบ อันนะคะทุกคน แล้วก็สามารถแลกเป็นรูปโปรไฟล์แล้วกัน อ่ะ แลกทัด แลกอะไร อ๋อ แลกได้แค่บัตรเช่า โทเค็นไม่เพียงพอนะคะ ประมาณนี้นะทุกคนก็เล่นเก็บกันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เข้ามาล็อกอินนะคะ เฉยๆก็ได้กรอบวิวัฒน์ฟรีนะคะทุกคนก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สอง เดือนพฤศจิกายนนะคะ รับไปเลย กรอบวิวัฒน์ฟรีนะคะทุกคน ขออนุญาตแคปภาพนะคะ อ่ะ กรอบฟรี อ่ะ กดเปิดไปเลย นี่จะเป็นกรอบวิวับสวยๆแบบนี้นะคะ คือดีมากนะ คือแม่งเคยเติมกรอบวิวับไป แปดพัน อะ คือโคตรจะเวอร์อะ เวอร์แบบระเบิดอะ เออ ก็กดยืนยันไป แค่นี้นะคะทุกคนสำหรับกิจกรรม Azzenka ช่วงนี้นะ ใครที่ไปเล่นมาแล้ว เรารู้สึกยังไง คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะคะ คือเรายังไม่ได้เล่นนะ แม่งโดนแบนทุก ทุกเกมนะคะทุกคน อ่ะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย